สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มารับชมช่อง Google Gaming ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแจกมอดน้องมะนาว วี สาม นะครับ นี่นะครับ คือโหดีนะรถคันนี้ คือเล่นแล้วไม่ค่อยแหลกเลยนะ รถโทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยแรงมาก แต่ เออ จริงๆก็แรง เพราะว่า ใช้แอป Boost อยู่นะ จริงๆรถคันนี้ไม่แหลกเลย ดูดิ ข้างในเขาก็แบบ ตกแต่งมาดีด้วยนะครับ ก็จะจะพาไปดูว่ารถมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลงรถก่อน เราจะมาดูกันว่าขึ้นรถได้หรือเปล่านะครับ คันนี้ ถือว่าแจ่มนะ เออ ขึ้นไม่ได้ โถ ผมขึ้นรถไม่ได้อะ คันนี้ขึ้นไม่ได้ งั้นเดี๋ยวพามาดูอะไรดีกว่า ห้องเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไอ้สีฟ้าๆเป็นแบตเตอรี่นะฮะ นี่ มันมืดหน่อยอะ มองไม่ค่อยเห็น ตรงนี้ก็เป็นพัดลมอะ พัดลมอะไรไม่รู้ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์เครื่องยนต์นะฮะ ป่ะ ตรงนี้ก็ท่อรถนะฮะ ท่อรถ อืม ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเอาลายอะไรมาวะ มันผมยังไม่รู้ว่าเป็นลายอะไรนะ นี่นะ นี่ข้างในรถเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ดูสิ สวยครับ สวย ห้อง วี ไอ พี ทางด้านนู้นเป็นอะไรเรายังไม่รู้ครับ เข้าไปไม่ได้ เนี่ยหน้ารถ อือหือ แสงสว่างจ้าเลย มีไฟเทคด้วยข้างบน หมุนๆอยู่ เนี่ย หน้าลำโพงเราก็ไม่น้อยครับ มีเหมือนกันนะ ไฟ มีหวอด้วยนะ หวอ หวอแปดอัน เอ้ย สหกอันนี่ นี่นะ เบาะคนขับสีฟ้านะฮะ มองแล้วปวดตานะครับ สำหรับผม นี่อ่ะ อืม แจ่มวับคันนี้ เออ เข้ารถดีกว่า เดี๋ยวให้ดูระบบไฟนะครับ อันนี้ก็ไฟวิ่งเลย ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว นี่ เนี่ย ไฟเลี้ยว ข้างหลังอะ นี่อะ ไฟเลี้ยว นี่ด้วยนะครับ ตรงคันเนี่ย มันจะเป็น ไหนปะ กระพริบกระพริบ นะ เราเรามาดูไฟเลี้ยวแบบนี้ดีกว่า นี่ เออกดผิด โอ้ผิดโหลด นี่นะ ไฟเลี้ยว อืม แจ่มครับ แจ่มอะ คันนี้มีแต่ไหม เหมือนเดิมอะไม่มีหวอไม่มีเลย อืมแจ่มครับคันนี้แจ่ม บอกเลยใช้ได้เอ้าลงรถทำมะเขืออะไรเนี่ย ไปละ ถอยรถก่อน นี่นะก็จะเป็นระบบต่างๆเออเดี๋ยวผมให้ดูระบบก่อนพูดแต่ว่าไม่ให้ดู ระบบที่สองก็จะเป็นระบบเครื่องนะห้องเครื่องเปิดห้องเครื่องปิดห้องเครื่องนี่ มีมิชลินนะถ้าเราเปิดไฟเนี่ยก็จะเห็นมิชลินนะ มิชลินจะเป็นเรืองแสงเลย ระบบที่สามก็ประตูคนขับนะ เดี๋ยวเราปิด ขับรถเลยนี่เดี๋ยวผมดูห้องขับนะ นี่ ห้องขับประมาณนี้นะครับ ถอยรถก่อน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ มอดคันนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะแจกนะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ผมมีมอดอะไรดีๆมาแจกหรือว่าอยากให้ทำอะไรก็ได้ ผมจะพยายามทำนะครับ บาย